สวัสดีครับ ผมมีนครับ มีนครับ
สวัสดีครับ ผมปิงนะครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ
พูดก่อน
โอเค ก็ ตั้งแต่แบบทำงานกับพี่มีนมาใช่ไหม ก็ ปีหนึ่งแล้วเลย
เกิน
ปีไม่
น่าจะ
เอ้ยปีแล้วเพราะตั้งแต่
ใช่
ก็ปีหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่แบบตอนก่อนเจอกับตอนเจออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าตอนแรกที่ปิงเคยบอกปิงก็แบบกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่เป็นกลัวๆแต่ว่าแบบพอมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ แกเป็นคนน่ารักมากครับ แล้วก็ แกแบบไม่มีพิษไม่มีภัยจริงๆเออหมายถึงว่าไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบแกแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็แบบ อยากขอบคุณแกที่แบบเหมือนแกก็ช่วยอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้แบบรักเราทั้งสองคน มากๆนะครับ แล้วก็ รักแฟนคลับทุกคนมากๆเหมือนกัน
รู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
นะครับปิงก็อยากขอบคุณปิงที่เข้ามาเหมือนเข้ามาพลิกชีวิตมีน ในช่วงนั้นเลยคืออย่างที่หลาย ๆ คนรู้ว่าเนี่ยมีนอะเจออะไรมาหลายอย่างแล้ว แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆจนมาเจอปิงได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน แล้วก็ได้มีกระแสแล้วก็ได้มาเจอทุกคน ผมนี่แบบโคตรอยากขอบคุณแบบ ไม่รู้เลยว่าแบบมันคือเรื่องอะไรกัน ที่ เราสองคนมีถึงทุกวันนี้ ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็ผมรักทุกคนแบบผมให้เกียรติทุกคนผมเคารพทุกคนมาก
เราเหมือนกัน
ทั้ง แบบยังไงอะ คือทุกคนก็รู้แหละว่าแบบมีเนี่ยมีเรื่องเยอะมากที่ผ่านมาหรืออะไรเงี้ย แต่ผมอะไม่เคย สนใจเลยกับคำแบบที่ลบพวกนั้นเพราะผมแบบมีกำลังใจจากทุกคนแล้ว ผมไม่สนใจอะไรเลย เพราะผมมีทุกคนแล้วก็มีปิงครับผม